เขตอนุรักษ์ธรรมชาติชิโชวในมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของจีน เป็นพื้นที่อนุรักษ์กวางป่าพันธุ์พื้นเมือง กวางป่าหรือที่รู้จักกันในชื่อกวางเอลหรือกวางแปร์เดวิด จัดเป็นสัตว์หายากที่อยู่ในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง เพื่อปกป้องกวางป่า เจ้าหน้าที่มีการจัดทีมลาดตระเวนรอบๆพื้นที่อาศัย
是三到五公里。
เจ้าหน้าที่บอกว่าในหนึ่งวันจะลาดตระเวน
下雨是走路，晴天是骑摩托车。
สามถึงสี่ครั้ง แต่ละครั้งใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ครอบคลุมพื้นที่ สามถึงห้า กิโลเมตร มีทั้งการลาดตระเวนด้วยการขี่จักรยานยนต์และการเดินเท้า เพื่อปกป้องไม่ให้กวางหนีออกจากป่า และป้องปรามคนที่จะมาล่าสัตว์ กวางป่ามีถิ่นกำเนิดบริเวณตอนกลางและตอนล่างของแม่น้ำแยงซี ถูกล่าจนเกือบสูญพันธุ์
四头麋鹿到保护区，
อี้หงซิน รองผู้อำนวยการเขตอนุรักษ์ธรรมชาติชิโชบอกว่า
开始进行野化训练。
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีการนำกวางป่า หกสิบสี่ ตัวกลับคืนสู่ป่า โดยใช้เทคโนโลยีช่วยขยายพันธุ์ อนุรักษ์ และติดตามพฤติกรรมกวางป่า
现在条件不断改善，
ส่งผลให้จำนวนกวางป่าเพิ่มขึ้นเป็น
我们也增加了一些设备，
สองพันห้าร้อยตัว ในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมา
比如说那。
พอมีกวางป่าจำนวนมาก ปัญหาตอนนี้คือพื้นที่อยู่อาศัยสำหรับกวางป่าเริ่มไม่เพียงพอ
保护区内麋鹿种群数量增长迅速，
ทางเขตอนุรักษ์จึงกำลังพยายามขยายพื้นที่ป่า
现处于半散养状态。
เพื่อจะปกป้องกวางป่าพันธุ์หายากให้ดีที่สุด